คลิปนี้มาดูฮอร์โมนครับฮอร์โมนชุดนี้ครูจะ เอาขึ้นโคราชที่โคราชวันที่28นี่ครับ ครูจะเอาขึ้นไปพร้อมต้นทุเรียน110ต้นครับครูจะเอาขึ้นรถไปลงที่โคราชไว้ปลูก ช่วง กลางเดือนพฤษภาไปหาสิ้นเดือนครับรอดูอากาศอีกนิดนึงครับให้ ฝนมันลงสักหน่อยให้อากาศมันเย็นลงสักหน่อยครับแล้วในครูจัดชุดนี้ไป ฉีดทุเรียนได้100ต้นทุเรียนเล็กปลูกใหม่100ต้นได้12เดือนครับชุดนี้12 13เดือนครับฉีดทุเรียนเล็กที่ปลูกใหม่ได้12 13เดือนครับคืออันนี้ชุดใหญ่ชุด กุทมนญี่ปุ่นชุดนี้ ครับ แล้วก็ ปุ๋ยทางดินก็อินทรีย์เคมีภัณฑ์ ตาค้างคาว633ตาค้างคาว2กระสอบแล้วก็ซาโกอีก1กระสอบ50กิโลครับปุ๋ย100กิโล ฮอร์โมน1ชุด ทุเรียน4ไร่ปลูก100ต้น ถึง110ต้นนี่ได้12เดือนครับชุดนี้ ได้1ปีได้1ปีนิดๆครับ1ปีอาจจะปี12หรือ13เดือนครับคุณชุดนี้ครูใช้มา2ปีแล้วชุดนี้ครับช่วยเร่งโตทุเรียนเล็ก แล้วก็ทุเรียนที่ปลูกใหม่ยัง ตัดรากแต่อะไรเขาอาจจะ ยังซบเซายังกินปุ๋ยได้ไม่ดีกินอาหารได้ไม่พอ เพราะว่าเกิดการกระทบทางรากบางคนเราไปปลูกแล้วก็ ทำให้ดินแตกดินขยับอะไรอย่างนี้ก่อรากจะตั้งตัวได้ก็กินอาหารได้ก็ไม่สมบูรณ์กินได้ก็ไม่พอเราจึงช่วย ให้เราจึงใช้โกทโมนญี่ปุ่นชุดนี้ ให้อาหารทางปากใบครับนี่ฉีดปุ๊บกินได้ปั๊บเลยเพราะว่ามีกรดอะมิโน ช่วยเร่งซึมเข้าปากใบและมีคีเลตช่วยเร่งซึมหรือว่าเราจะให้ทางรากด้วยก็ได้ครับเพราะว่าตัวคีเลตเนี่ย จะห่อหุ้มธาตุอาหารให้ต้นไม้ได้กิน โดยทันทีโดยไม่มีประจุบวกที่ดินไม่สามารถที่จะมาล็อกธาตุอาหาร ที่มีคีเลตห่อหุ้มได้ครับ ก็ ถือว่าใช้ดีตัวหนึ่งครับที่ครูใช้มาในระยะ2ปีเนี่ยไม่ใช่ว่าครูจะมาใช้ตัวนี้เลยครูใช้มาก่อนหลายยี่ห้อครับ6 7ยี่ห้อพวกฮอร์โมนพวกปุ๋ยน้ำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้ใกล้ชุดนี้เลยครับชุดนี้ หนี2ถึง3เท่าครับหนียังไงหนีคือว่าเขียวกว่าเยอะใบใหญ่กว่าเยอะกิ่ง ข้อกิ่งยาวกว่าเยอะครับตัวนี้แล้วก็แตกเยอะอีกต่างหากครับชุดนี้ ไม่ผิดหวังเลยครับชุดนี้ใครใช้ชุดนี้ไม่ผิดหวังเลยครับ